แพ็คข้าวตอนนี้ ดีนะไม่มีใครเปิดเพลงไม่งั้นเนี่ย เสร็จแล้วก็เสร็จ กองข้าวสารก่อน เรียกว่ากรองข้าวสาร ใส่ถุง ใส่ถุงจังซี่แล้วก็หยอดใส่ผักเก็บ ถุงน้อยๆ <coughs> ง่าย ทำงานง่ายจะตาย Easy Money เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่า Easy Money วันนี้มีผัดไทย แกงเขียว แกงเหลือง แกงแดง ต้มยำ แล้วก็ผัดไทย อือฮึ เอ้า เสียงฝนตกดิ เสียงฝนตกเหรอ ไม่เคยคิดว่าสมัยน้อยๆเรากรอกข้าวสาร พอ มาอเมริกาก็กรอกขาย พี่น้องเนาะ มีเวลาก็จะ หาเงินเมื่อวานนี้ไปช้อปปิ้งเยอะแล้ว อยู่ใส่ก็ต้องทำงานพี่น้องเพื่อกินเพื่ออยู่เพื่อใช้เพื่ออยากจะทำอะไร ขี้ข้าน
Last time it got um
คือหมานี่ถ้าจะกินก็บ่ไหวแล้ว
Probably lasts a little bit longer.
อืม ยกอันนี้ลงก่อนจะลงไม่ได้ ปิดค่ะ ปิดปากถุง หลายโพดปิดบ่ได้ ให้เต็มร้อยแต่ปิดไม่ได้
So what do you want me to do? Just just put uh, curry and rice in the back. Put like curry and
Yeah, put all the
แบบนี้แหละเหลือแต่แค่เดียว
So you can put um Just line up all the bags and then just put a bunch then just put rice and coconut milk in all of them.
You know um how many we make uh, uh yellow and massaman?
Uh, yes. He doesn't have the matsaman sauce. He's making it tonight.
อืม
Uh, so we're gonna be able to finish um
Oh, big rain.
Yeah, I saw
My God.
thunder.
We can do yellow and khao soi first.
ฝนตกแล้ว
And then um
Okay.
We can do uh pad see ew
Okay.
once he gets here with the noodles, unless I didn't see, did you see the noodles?
You know how much spicy use?
Uh, as many as we can make out of the box. Usually we can get between twenty and twenty two, so we're gonna try to make almost, we're gonna try to make all of it.
Oh, oh, okay.
Um, because I sell out of pad see ew pretty fast at on Sundays.
อือฮึ
Okay.
Um, and then once we he gets back I can weigh out green beans and stuff.
แกเขียนไว้ตรงกระดานนี้แล้ว
Uh, major.
Because he hasn't brought the the lime juice, right?
Uh,
I don't see them. Do you see them?
it must be in the bag somewhere.
บอกเขาใส่ อืม เออ <coughs> โอเค coffee working now. กินกาแฟดำ
แต่จำไม่ได้
ป้าดเมื่อวานนี้ตีสองแล้วก็จะนอนอ่ะ
ห้าร้อยห้า
อืม เอากินอันใหญ่นั่นดี
โอ้
เจ้าของยังขี้แตกขี้แตนเจ้าของอันนี้ต้องแต่ขี้แต่เงียว กินกาแฟอันใหญ่เลยเมื่อวานน่ะ ฝนตกเสร็จแล้วก็น้ำท่วมน้ำท่วมเสร็จแล้วก็หน้าหนาว
Yeah, winter coming up.
Around and around.
Around corner.
No, around season.
ลุกยากเด้อบัดนี้ถ้าพี่นางจังสันแล้วอะ
โอ้ หัว
อืม
อ่ามีแต่ขี้ดิน
อืม ก่อข้าวสารปานสิไป บริจาค อีกผู้หนึ่งก็เฮ็ดผักคุณ อีกผู้หนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู อีกคนหนึ่งก็เฮ็ดจังเทิง ได้รายการเลย
I like when it's running and take the hot.
ถ้าถ้าไปชอบอีกก็วันเสาร์นะ
โอเค
ปุ๊กไม่หยุดใช่ไหมวันเสาร์
หยุด
อ๋อหยุดเหรอ
เพราะว่า เขา กินส้มตำก่อนปะ
มาตามบ้านพี่แล้วถ้าหยุดก็ได้
กินตำ
พรุ่งนี้
ผัวจะว่าหรือเปล่าไม่น้อยใจเหรอเอาคนบ้าน
เอ้ยผัวไม่ว่า
เอาคนบ้านฉันรำคาญฉันอยากอยู่กับเมีย
ไม่ค่ะไม่ เกี่ยวกันเลย อยู่ห้องใครห้องมัน
จะได้เอาผักสลิดกับปูไปทอด
อืม
เพราะว่าที่บ้านไม่อยาก
มันทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวกลิ่นมันก็อยู่อ่ะ
เก็บจนตาลายไม่อยากทำอะไรแล้ว
เมื่อคืนนั้นน่ะทำกับข้าวโอ้ยควันเต็มบ้าน คนทำเอมักกะโรนี มักกะโรนี vegetarian Italian
กินนั่นไหมกินทำไอ้นั่นเดี๋ยว ส้มตำด้วยกินสปาเกตตี้
อืม
แต่ว่าสปาเกตตี้ red sauce นะ
อ่าฮะน่าเขาทำ red sauce แล้วเมื่อคืนนี้นะ
พอ
แต่เป็นแต่เป็นมักกะโรนีท่อนใหญ่ๆอ่ะ
No อันนี้น้ำมักกะโรนีสปาเกตตี้
ป้าเธออันเอาพริกไทย เธอคั่วเห็ดนะผัดเห็ดนะนะพริกไทยเกลือป้าดจามมาสั่น <laughs> ไม่เปิดฮูด เธอเรียนรู้จากหนังสือที่ซื้อให้แม่น่ะ ไอ้สาวไอ้ไอ้สาวที่แต่งงานกับฝรั่งที่เป็นนักร้องแล้วก็
แล้วแล้ว speak ไทยหรือยังนะให้หนังสือไปนะได้สักคำหรือยัง
นอนหนุนค่ะ ชีนอนหนุนค่ะหนังสือไทยน่ะ <laughs> นินทาลูก อยากเว้าไทย แค่อยากเฉยๆหรอก อยากอยากเว้าไทยได้หาผัวไทย อยากเว้าฝรั่งได้หาผัวฝรั่ง มันจังเว้าได้
ภาษามันก็ได้เปรียบ
อืม <laughs> เมื่อคืนนี้ไปเล่น TikTok เล่น TikTok เสร็จแล้วมีฝรั่งคนหนึ่งเข้ามา เคยไป เธอรู้จักสุซอยสุขุมวิทยี่สิบสองไหมพระสันวะสาวะมึงมาถามบ้านกูเห็นอย่างเดียวกูก็รู้จักทุกที่แล้วเนาะบักลาว่าสันว่า
ไม่บอ กว่า
what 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 you mean ว่าสันว่า
ไม่บอกว่านั่นน่ะป่ากี ฉันก็ฉันไปสิงอยู่เสาไฟแถวนั้นแหละ
<laughs> เธอเธอ you so funny อยู่ดาลัสคือไปมาเธออยู่หลังบ้านฉันอยู่ดาลัสฉันขอเป็นอะไรนะ ฉันขอเป็นป้า ฉันขอเป็นหลานเธอแล้ว กัน
Was this
I don't know.
y'all's? No?
No, not me.
There was just
Oh, really? <laughs>
I don't know, they've just been in there since uh I came back.
Yeah, someone someone come in the house. <laughs> Someone belong to.
Yeah, right.
So when Jasmine gonna move everything over?
Yeah, this weekend. I have.